วันนี้ทำการอัดจารบีครับ แต่ว่ามันก็มีปัญหาอยู่ว่าถ้า มันเป็นหัวอัดแบบแข็งอะเนาะแบบเป็นแป๊บนั่นมันก็จะอัดยากแน่แต่ว่าของผมนี่มันเป็นสายอ่อนครับ แล้วก็หัวนี่เป็นแบบล็อกครับ จะโค้งมาแบบนี้ก็ได้ สองจุดสามจุดนี่ กระบอกอัดอยู่ในตำแหน่งเดียวอัดได้เลยเดี๋ยวถอดออกมาให้เบิ่งเด้อว่ามันเป็นแบบใด ตัวนี้ซื้อมาใส่เองครับนี่ นี่ เห็นบ่ใส่กับหัวอัดจารบีที่ ทั่วไปได้เลยนี่ที่เขาเบิกมานี่แต่ว่าสายนี่ มันเป็นสายอ่อนเห็นบ่นี่ แรงดันทนแรงดันสูงครับนี่ หัวเป็นแบบล็อกครับ วิธีใช้งานบีบครับเห็นบ่บีบหัวจะโผล่มาแล้วก็เสียบเขา หัวอัดแล้วก็ปล่อยมันจะล็อกไว้ครับ เวลาถอดออกนั่นถ้ามันแน่นอย่าไปงัดเด้อพี่น้องค่อยๆขยับออก กดแล้วก็ถอดออกครับค่อยๆขยับออกอย่าไปดึง ถ้าดึงมันสิหัวมันสิพังเร็วครับนี่ ตัวนี้ใส่มาปีกว่าแล้วครับนี่ ใส่คนเดียวปีกว่าแล้ว เฮาใส่แล้วมันระวังเอามันจะใส่ได้ทนครับแต่ว่าถ้าไปดึงนี่ พังไว้ครับ เอาฝากไว้ผู้ใด สนใจเด้อสายอ่อน กับหัวอัดแบบล็อกนี่ ผมสิแปะลิงก์แปะตะกร้าไปให้ด้านล่างตรงนี้เด้อครับเด้อ ขายเฉพาะหัวก็มีขายเฉพาะสายก็มีขายทั้งหัวทั้งสายก็มีเอาไปแล้วครับอัดต่อกัน